เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ รุ่นไทยรวมพลัง ปี 2520 นะครับ วัดพลับพลา นนทบุรี ได้ขอจัดสร้าง เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดพลับพลา มี 3 รูปแบบนะครับ ก็คือ 1 เหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถ 2 พระเนื้อผงน้ำมัน รูปเหมือนครึ่งองค์พิมพ์จันลอย 3 พระเนื้อผงสามเหลี่ยม พิมพ์พระพุทธนั่งสมาธินะครับ หลวงปู่แหวนท่านได้อธิษฐานจิต หรือปลุกเสกวัตถุมงคลหลายๆรุ่น ล้วนแต่มีประสบการณ์สูง ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม และหนึ่งในความนิยมของวงการก็คือเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่แหวน ทรงพุ่มข้าวบิน รุ่นไทยรวมพลัง สร้างด้วยกัน 3 เนื้อก็คือเนื้อทองคำ เงิน และทองแดงนะครับ ตอกโค้ดตัววอนะครับ ลักษณะของเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดพลับพลาหรือรุ่นไทยรวมพลังสามัคคี คือเป็นเหรียญทรงพุ่มข้าวบิน ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่แหวนครึ่งองค์หน้าตรงนะครับ มีอักขระขอม3ประโยค ใต้รูปว่าพุทธังอรหังธัมมังอรหังสังฆังอรหัง ด้านหลังบนสุดประทับเลข 9 หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ใต้เลข 9 มีอักษรไทยรวมพลัง มีรูปสัญลักษณ์อุโบสถวัดพลับพลาอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ รอบๆรูปอุโบสถเขียนว่าหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดพลับพลานนทบุรี พร้อมกับระบุพ.ศ. 2520 พระเครื่องวัตถุมงคลที่หลวงปู่แหวนปลุกเสกอธิษฐานจิต พุทธคุณเป็นที่ยอมรับมานานแล้วนะครับ สามารถแขวนเดี่ยวได้อย่างสบายใจ พระเครื่องวัตถุมงคลที่หลวงปู่แหวนปลุกเสกนั้นล้วนน่าบูชาทั้งสิ้น ถือว่าเป็นพระราคาเบาๆ โดยเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นวัตถุมงคลในยุคต้นๆของท่านด้วยนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดไม่ล้ม ต่อโค้ดด้านหน้า แท้ดูง่ายนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลังจากที่หลวงปู่แหวนได้อธิษฐานจิตแล้ว ทางวัดก็ได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังยุคนั้น มีดังนี้นะครับ หลวงพ่อถิต วัดป่าเลไลสุพรรณบุรี หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม นครปฐม หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนู ลพบุรี หลวงพ่อสนิท วัดศิลขันธารามอ่างทอง หลวงพ่อจ้วน วัดเขาลูกช้างพิจิตร พระโพธิวรคุณ วัดโพธินิมิตร กรุงเทพ หลวงพ่อแก้ว วัดลาดูนปทุมคงคา หลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูง นนทบุรี หลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่ม สิงห์บุรี หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพ หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพ หลวงพ่อบุญมาวัดอุดมคงคาคีรีเขต ขอนแก่น หลวงพ่อคูณวัดสักแก้ว นครราชสีมา หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ อยุธยา หลวงพ่อเสงวัดบางนาใน ปทุมธานี หลวงพ่อรวย วัดท่าเรืออยุธยา หลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีสมุทรสงคราม หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชอยุธยา หลวงพ่อกีวัดหูช้าง นนทบุรี หลวงพ่อคงวัดวังสบรสปราจีนบุรี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสมุทรสาคร เป็นต้นนะครับ โดยมีสมเด็จพระธีรยานมุนี วัดจักรวรรดิราชาวาส อธิษฐานและจุดเทียนชัย และพระครูภาวนาวรคุณ วัดเกตมวดีศรีวราราม ดับเทียนชัยครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ